เลิกกันยังไงทำให้เราดูดีมีค่านะคะ ก็มีสาวๆหนุ่มๆหลายๆคนนะคะ ที่โดนบอกเลิกกระทันหัน เช่นเขาไปมีคนอื่นนะคะ หรือว่าบางทีเขาก็ไม่ได้มีใครหรอก แต่เขาไม่สามารถที่จะทนใช้ชีวิตอยู่กับเราได้จริงๆนะคะ อาจารย์เปิ้ลอยากจะมีมุมมองหรือว่าแนวคิดตรงนี้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยหลงผิดคิดว่าคุณเนี่ยจะไม่มีใครรักอีกแล้วในชาตินี้นะคะ คราวนี้ทำยังไงเมื่อเลิกกันแล้วจะต้องวางตัวยังไง วางใจยังไงให้ดูดีมีค่านะคะ อันดับอันดับแรกข้อที่หนึ่งค่ะคุณจะต้องกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารค่ะ การกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารหมายความว่ายังไง อย่าไปเฝ้าหน้าบ้านเขา ไม่ต้องไปส่องเขา ไม่ต้องไปตามเขา ไม่ต้องเอาเรื่องเขาไปนั่งคร่ำครวญกับเพื่อนสนิทของเขา หรือว่านั่งดราม่าอดข้าวอดน้ำชีวิตลำเค็ญประชดชีวิต ห้ามเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ เขาจะไม่มีวันรักคนที่ไม่รักตัวเอง การที่คุณทำร้ายตัวเองไม่หลับไม่นอนไม่กินทำตัวเองเละเทะเนี่ย มันทำให้เขาบอกว่า อืม กูคิดถูกแล้วแหละที่คุณเทมึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยมันไม่มีผลกับเราอีกแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือต้องกินศักดิ์ศรีเป็นอาหารประมาณว่าฉันไม่เอาคนที่ไม่รักเรา ฉันไม่เอาคนที่ไม่รักเรา การที่เราให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิต มันแปลว่าเขารักเรา เราถึงอนุญาตให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตถูกไหมคะ วันนี้เขาไม่รักเราแล้วเนี่ย เราจะ เราจะเสียเวลาทำไมอ่ะ คุณเคยเห็นข่าวการที่ต้องจ้างกันหย่าไหม คุณเคยเห็นข่าวที่ว่ามีคนนัดกันไปหย่าเนี่ย ก็ไม่ได้รักเรานะ แต่ว่าผิดนัดการหย่า สามที สี่ที แล้วก็เล่นตัว กลายเป็นว่าจะต้องจ้างกันหย่า คุณอาจจะต้องถึงจังหวัดนั้นหรือเปล่า คือต้องจ้างกันหย่าหรือเปล่า การที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะเดินออกไปจากคุณดีๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเพอร์เฟกต์ค่ะ ขอบคุณนะที่คนไม่รักเราได้เดินจากไป เพราะคนที่รักเราจะต้องมาอยู่ในพื้นที่ของเราเรียบร้อยแล้ว ความรักก็เหมือนเสื้อผ้าค่ะ ตัวไหนที่ไม่ใช่เนี่ยก็ต้องเอาออกไป เพราะว่าเสื้อผ้าตัวใหม่ต้องการพื้นที่ กินศักดิ์ศรีเป็นอาหารคุณจะดูดีมีค่าสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ นอกจากการกินศักดิ์ศรียังมีค่าแล้วเนี่ย คุณจะต้องรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาพักร้อนค่ะ หมายความว่าเออเรากำลังพักร้อนนะหลังจากการที่เราเนี่ยเหนื่อยมามาก อึดอัดมามาก เหนื่อยมามาก ไม่เป็นตัวของตัวเองมามาก ปรับตัวแล้ว ปรับตัวอีก ปรับตัวจนไม่รู้ว่ากูเป็นใคร ปรับตัวจนไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันเป็นใครวะ เหมือนฉันปรับตัวมากจนเกินไปจนลืมตัวเองอะ มันได้เวลาที่เราจะคืนชีวิตให้กับเขา แล้วก็คืนชีวิตให้กับเรา เราต่างคนต่างคืนชีวิตให้แก่กันและกัน ด้วยการเป็นตัวของตัวเราเองนะคะ พักร้อนค่ะ สบายๆ ไม่ต้องรีบให้เขามารัก ไม่ต้องรีบให้อภัย ไม่ต้องรีบหายเจ็บปวด ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ถ้าทางธรรมะทางพุทธเนี่ย เขาบอกว่ามีการทำบุญร้อยวัน สังเกตไหมว่างานศพที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ย โอ้โห ดราม่าเศร้ามาก แต่หนึ่งร้อยวันถัดไปรอยยิ้มของญาติยิ้มแย้มแจ่มใสปรับตัวได้ ในทางจิตวิทยาเท่ากันเหมือนกันนะคะ หมอจิตวิทยาเนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลาอยู่ที่สามเดือน สามเดือนก็คือประมาณร้อยวันถูกไหม ถามว่าทำไมใช้เวลาสามเดือน สามเดือนเนี่ยยอมรับความจริงซะเพื่ออะไรคะ เพื่อจะใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ มันคือการปรับตัวค่ะ ปรับตัวว่าเนี่ยเรามีชีวิตอยู่ที่ไม่มีเขาเนี่ยเราอยู่ได้ในสามเดือน พอสตาร์ทขึ้นเดือนที่สี่ไปแฟนใหม่ก็มาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามัวดราม่า ความรักที่ใช่ คนที่ใช่ สามีในอนาคตเนี่ย เขากำลัง standby รอคุณอยู่ ให้คุณทำใจตรงนี้นะ ให้คุณยอมรับตรงนี้ซะ เพื่อที่จะได้มีรักครั้งใหม่ รักที่ใช่ รักที่โรแมนติกจริงๆ อะไรที่ให้ไปเสียไปมันเป็นของจริง ไม่ใช่สิ่งหลอกลวง แต่วันนี้เจอกันเพราะมีบุญ จากกันเพราะบุญหมดค่ะ เราก็ต้องสตาร์ทเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรานะคะ คิดซะว่าพักร้อนนะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ พัฒนาตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่า อยากได้ของดีแต่ว่าถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองคุณแล้วก็รักษาของดีไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะได้แฟนที่ดีแค่ไหน อยากมีชีวิตที่ดีแค่ไหน คุณต้อง up level up สเปคตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายให้หุ่น firm เรียนรู้เพิ่มเติมหลายภาษา นะ ลงคอร์สเรียนพัฒนาศักยภาพตัวเอง ทำตัวเองให้สวยหล่ออยู่ตลอดเวลาเพื่อ standby พร้อมกับความรักครั้งใหม่ มันก็ทำให้คุณสดชื่นและดึงดูดสิ่งที่ใกล้เคียงกันเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม อย่าปล่อยให้มันเป็นแผลจนทำลายชีวิตเรานะคะ ความรักไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ แต่ต้องมีหลักการนั่นเองนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนฟังซ้ำนะคะ แล้วก็กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาเพื่อชมคลิปนะคะ จิตวิทยาความรักแบบนี้ค่ะ แต่ใครอยากจะลงลึกเพื่อพัฒนาตัวเองด้านความรัก อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สทางจิตวิทยานะคะ สิบเจ็ด วิธีทำให้เขาตกหลุมรักคุณรอบที่ร้าน มาเรียนขำๆสนุกๆดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นมินิคอร์สที่ให้ความรู้ทางจิตวิทยาที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพร ขอทุกคนโชคดีในความรัก คุณมีรักแท้ รักแท้ไม่จริง คุณคู่ควรกับคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเท่านั้น คุณมีได้และคุณมีเรียบร้อยแล้วค่ะ